ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ทุกอย่างบนโลกล้วนเกิดขึ้นตามวาสนาบารมีที่เคยบำเพ็ญมา หาใช่สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเองไม่ บนโลกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังก็ดี สมหวังก็ดี การพลัดพรากก็ดีการไม่ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาก็ดี ทุกอย่างเกิดขึ้นตามกระแสแห่งกรรมที่ผู้รับนั้นได้เคยกระทำไว้ในกาลหนหลัง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหักล้างกันได้ จะไปบนบานที่ใดก็ตามแต่ ถ้าสิ่งที่เรากำลังเจอนั้นเป็นวิบากของกรรม แล้วเทพองค์ใดก็ไม่สามารถช่วยได้ สิ่งที่ช่วยได้คือการมีสติและเผชิญหน้ากับมันการทำกุศลให้ถึงพร้อมนี่แหละวิธีการรับมือวิบากกรรมและกระแสแห่งกรรม สำหรับเรื่องในวันนี้หลวงปู่แหวนโปรดเปรตที่แม่น้ำโขงตอนเป็นมนุษย์ทำกรรมอะไรไว้ถึงตายไปตกนรกเมื่อพ้นจากนรกก็มาเกิดเป็นเปรตไม่จบไม่สิ้น เมื่อครั้งที่หลวงปู่แหวนสุจินโนบวชได้ไม่กี่พรรษาและมีวาสนาถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้รับคำสั่งสอนแนะนำในข้อธรรมต่างๆอย่างกระจ่างแจ้ง ทำการเจริญภาวนา กระทำความเพียรก้าวหน้าไปอีกหลายระดับเป็นกำลังใจให้เกิดความวิริยะมานะที่จะสะบั้นสายใหญ่แห่งกิเลสจนกว่าจะหมดสิ้นในภพชาตินี้ ขณะจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์มั่นที่บ้านนาหมีนายูงอำเภอน้ำสโนอุดรธานีพระอาจารย์มั่นได้บอกเล่าให้ฟังว่าใกล้ฝั่งแม่น้ำโขงมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งที่ถ้ำนั้นมีเปรตตนหนึ่งสิงสู่อยู่ไม่ยอมไปไหนหากหลวงปู่แหวนไปบำเพ็ญเพียรที่ใดนั้นก็ให้ถามเปรตดูสิว่าชาติก่อนนั้นทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาเกิดเป็นเปรต การที่พระอาจารย์มั่นกล่าวเช่นนี้อาจจะมีเจตนาต้องการให้ศิษย์ผู้อ่อนพรรษาได้เรียนรู้สภาวะธรรมด้วยการสัมผัสตามความเป็นจริงโดยตัวเองก็ได้เมื่อหลวงปู่แหวนน้อมรับคำบอกเล่าเช่นนั้นท่านจึงเดินทางไปที่ถ้ำดังกล่าวเพียงรูปเดียวณที่ถ้ำนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นสงบสงัดเหมาะสมที่จะเจริญภาวนาอย่างยิ่งภายในถ้ำสะอาดสะอ้านด้านนอกปากถ้ำเป็นพื้นที่ราบเรียบพอจะใช้เป็นทางเดินจงกรมได้ ครั้นถึงเวลาเย็นเมื่อทำวัดสวดมนต์แล้วท่านก็เข้าที่ภาวนาภายในถ้ำได้รับผลตามประสงค์ไม่มีอุปสรรคตราบกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นคืนแรกผ่านไปด้วยดีคืนที่สองไม่มีสิ่งผิดปกติกระทั่งคืนที่สามรูปเงาของเปรตจึงปรากฏ โดยแสดงกายมืดดำและมีความสูงใหญ่น่าพรั่นพรึงยืนปักหลักขวางหน้าถ้ำหลวงปู่แหวนเห็นเปรตแล้วก็มิได้หวาดหวั่นแต่ประการใด เพียงแต่แผ่เมตตาให้ด้วยจิตกุศลเต็มเปี่ยมปรารถนาจะให้พลังแห่งความเมตตาผ่อนคลายความทุกข์ซึ่งสุมรุมเปรตตนดังกล่าวอยู่จากนั้นก็กำหนดจิตถามเปรตไปว่า ชาติก่อนเคยทำกรรมอะไรไว้จึงได้มาเป็นเปรตเปรตตนนั้นเงียบเฉยไม่ตอบและอันตรธานหายไป หลายคืนต่อมาปรากฏว่าเปรตตนนั้นมาแสดงร่างร้ายให้หลวงปู่แหวนเห็นทุกคืนในลักษณะคืนแรกคือมายืนตระหง่านเงียบงันด้วยร่างอันสูงใหญ่ทะมึนดำประหนึ่งต้องการข่มขวัญให้พระธุดงค์กรรมฐานเกิดความหวาดกลัวทว่าหลวงปู่แหวนมีจิตที่มั่นคงแน่วแน่อยู่ในธรรม ฉะนั้นเมื่อท่านตัดขาดไปจากความพรั่นพรึงทั้งปวงหมดสิ้นกระทั่งคืนหนึ่งเปรตมาปรากฏร่างให้หลวงปู่แหวนเห็นอีกเมื่อท่านแผ่เมตตาให้แล้วกำหนดจิตสอบถามเช่นครั้งก่อนๆคราวนี้เปรตยอมพูดติดต่อด้วยโดยเล่าให้หลวงปู่แหวนฟังว่าชาติก่อนเมื่อเป็นมนุษย์เพศชายตนเป็นนักเลงไก่ชน ลุ่มหลงในการชนไก่ซึ่งมีเดิมพันมาใช้จ่ายอย่างสำราญคราวใดไก่ชนของตนพ่ายแพ้เสียเงินเดิมพันตนก็จะถูกโทสะครอบงำจัดการฆ่าไก่ตัวที่ชนแพ้และหากไก่ชนตัวใดสู้จนได้รับบาดเจ็บหนักหรือพิการตนก็จะฆ่าเอามากินเช่นกันได้กระทำกรรมชั่วนี้เป็นอาจินตั้งแต่หนุ่มยันแก่ครั้นอายุมากก็ล้มป่วยมีอาการเจ็บปวดแสนสาหัสจนสิ้นใจตายตายแล้วยังต้องไปรับกรรมในนรกเป็นเวลานานจนประมาณมิได้ครั้นพ้นจากนรกจึงมาผุดเป็นเปรต หลวงปู่แหวนจึงถามว่าเหตุใดไม่ไปผุดไปเกิดเสียทีทำไมต้องมาเกิดเป็นเปรตเฝ้าถ้ำเฝ้าป่าให้ลำบากทุกข์ยากเช่นนี้เปรตตอบว่าเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะยังห่วงเรื่องอาหารที่ได้เสพเนื่องจากชาวบ้านที่อยู่ย่านนี้นำหมูเห็ดเป็ดไก่มาเซ่นสังเวยทุกครั้งที่เข้ามาตัดไม้และหาของป่าหากไปอยู่ที่อื่นกลัวจะอดอยาก เปรตยังเล่าต่อว่าหากชาวบ้านไม่เซ่นสังเวยตนก็จะกระทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยชาวบ้านจึงกลัวตนมากหลวงปู่แหวนจึงได้เทศนาชี้ทางให้กับเปรตผละจากที่อยู่อาศัยไปเสียเถิดเพราะถ้าจิตหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นได้เมื่อใดตนเองก็จะมีโอกาสไปเกิดใหม่ตามกระแสของกรรมตน มิเช่นนั้นก็ต้องจอมจมอยู่กับถ้ำแห่งนี้เพราะความยึดมั่นถือมั่นเหนี่ยวฉุดรั้งไว้และถ้าสิงอยู่ถ้ำแห่งนี้ด้วยความหวงแหนสถานที่คอยหวาดระแวงว่าจะมีผู้อื่นมาแย่งถ้ำนี้ไปเปรตย่อมแสดงตัวให้ผู้พบเห็นหวาดกลัวเพื่อให้หนีไปเสีย หากมีพระธุดงค์รูปอื่นจาริกผ่านมาเปรตแสดงตัวเจตนาขับไล่เช่นที่เคยทำมาพระธุดงค์มีจิตเข้มแข็งและมีสติมั่นคงย่อมไม่เกิดผลร้ายอะไร แต่หากพระธุดงค์จิตไม่แก่กล้าหวาดกลัวจนไร้สติย่อมเป็นผลให้เสียจริตหรืออาจถึงมรณภาพบาปเวรก็จะตกแก่เปรตกลายเป็นอกุศลกรรมถมทับซ้ำซ้อนจนไม่อาจจะพบทางสว่างได้อีก เมื่อเปรตได้รับฟังด้วยความสงบแต่ยังไม่สามารถกระทำตามคำเทศนาของหลวงปู่แหวนได้ท่านเห็นว่าเปรตยังมีมิจฉาทิฐิมั่นคงท่านก็ต้องวางตนอยู่ในอุเบกขาเมื่อเจริญภาวนาครบกำหนดตามที่ได้กำหนดเจตนาเอาไว้แล้วหลวงปู่แหวนจึงจาริกกลับมากราบเรียนถวายรายงานต่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตณบ้านนาหมีนายูงซึ่งพระอาจารย์มั่นก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไร ภายหลังเมื่อพระอาจารย์มั่นมีโอกาสผ่านได้เมตตาโปรดเปรตตนนั้นและเปรตตนนั้นก็หลุดพ้นไปจากถ้ำได้ในที่สุด น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ